เออโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะมา <laughs> ไปหนึ่งไปหนึ่งเฮ้ยดูมันขุด โอ้ยเหมือนเต้นอาราบิแอโรบิกครับอ่าโอเคครับผมก็จะมารีวิว mod แปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆครับเป็น Mob ใน MCPE ครับได้ทุกตัวครับมั้งนะผมก็ไม่แน่ใจครับแต่เป็นมงเป็นแมว Ender มง Enderman ก็มีครับคลิปปง creeper ครับ Zero Fish อะไรเนี่ยซี silverfish นะ Zero Fish ซะงั้น silverfish อ่าอ่า golem ก็มีอ๋อ golem ทำไมเดินงี้ล่ะจ๊ะ อุ้ย ผมหนักครับอุ้ยผมอ้วนครับโอเคครับก็นี่ครับเห็นมันวิ่งแล้วครับนี่ก็จะสามารถแปลงร่างเป็น Mob ได้ทุกตัวครับใน MCPE ครับก็คือ Mob ก็คือพวก สิ่งมีชีวิตต่างๆครับช้างม้าวัวควายไอแกะอะไรสักอย่างครับอ่าก็ผีมอนอะไรก็แปลงร่างได้ครับแต่ทุกตัวเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับ glass glass นี่การ์ดได้อุ้ยตกใจเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอเคครับพ่นไฟรอเล่นอุ้ยเต็มจอเว้ยแป๊บหนึ่งครับแน่เต็มจอเหรอโอเคครับนี่ก็แปลงร่างเป็น glass glass ใช่ป่ะไม่รู้โอเคก็อันนี้คืออะไรวะเอากระต่ายกระต่าย โอเคครับก็นี่ครับแปลงร่างเป็นได้ทุกตัวแล้วกันเนาะผมก็ไม่รู้ว่าแปลงร่างเป็นตัวไหนไม่ได้บ้างอ่าก็น่าจะแปลงร่างได้ทุกตัวครับโอเคก็กดได้ครับนี่กดข้างล่างทาง ขวาครับอ่าแล้วก็มาเลือกดูครับอันนี้ก็เป็นกอริน่าอะไรวะคืออะไรวะ อ่าอันนี้ซอมบี้อ่าอ่านออกได้แค่นี้แหละครับอ่าความสามารถผมมีแค่นี้โอเคครับก็มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะเนาะเออผมก็ไม่รู้ครับ โอเค Enderman Creeper นี่ จะบึ้มไหมครับโอ้โยโยโดดโดดโดดไอ้ยอโดดครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะสอนลง mod นี้ครับก็ นี่ครับให้กดตรงประแจครับอ่าโหลด mod มาก่อนครับโหลด mod มาก่อนนะครับอ่าแล้วก็กดตรงประแจแล้วก็กด Launcher Option ตรงนี้ครับเนี่ย L A U N C H E R นะครับอ่าโอเคแล้วก็ไม่ต้องลง Texture Pack ครับปิดไว้เลยโอเคแล้วก็มาเปิดตรง Enable Mod พี อี Script Support นะครับกดไปโอเคแล้วก็ตอนแรกยังไม่มีกด Import นะครับกด Local Storage โอเคกดนี่แฟ้มดาวน์โหลดครับนี่จะมี mod ชื่อนี้ครับนี่อ่านว่าอะไรวะเมิบมอบมอบ มอบอะไรสักอย่างอะ Hide and Seek Mod นะครับก็โอเค อ่าแค่นี้แหละครับลงง่ายๆครับ mod นี้ขั้นเดียวจบครับโอเค โอเคนี่ก็ผมไม่ได้เปิดเน็ตไว้โอเคครับแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับโอเคก็กดตรงนี้ตรงนี้นี่เป็นวัวครับมอโอเคครับมอสำหรับวันนี้มอก็ ผมก็ต้องโอ้ยพูดอะไรดีวะโอเคครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายมอ